เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมชาว Zone Four ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม Zone Four อีกแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็อัดคลิปไปแต่ว่าคลิปดันมีปัญหานะก็เลยต้องมาอัดใหม่เลยนะครับโอเคครับทุกคนซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาอยู่กันในคอนเทนต์วัยรุ่นสร้างตัวกันอีกเช่นเคยนะครับนี่ นี่ฮะวัยวัยรุ่นคลิปคอนเทนต์วัยรุ่นสร้างตัวหาเงิน M วันนี้เนี่ยน็อตจะพามาทุกคนนะทำคอนเทนต์ฟาร์ม Subway กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในตัวน็อตเนี่ยจะมีบัตร sub อยู่ หกสิบ ใบนะครับ เราจะมาฟาร์มบัตร sub หกสิบ ใบกัน มาดูกันว่าฟาร์ม สาม จอเนี่ย หกสิบ ใบเนี่ยเราจะได้เงิน M และได้ไอเทมอะไรมาเท่าไหร่นะครับ เอามาขายเป็นเงิน M ได้เท่าไหร่นะ ซึ่งนะครับในการฟาร์มของน็อตเนี่ยน็อตจะฟาร์มนะครับและเอาไอเทมชุดนะครับที่ได้จากการ จบดันนะไม่ว่าเป็นขอบเขียว ขอบขาว ขอบฟ้า ของพวกนี้ครับน็อตจะไม่มาโยนยูกินะน็อตจะเอาไปย่อยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า เราไปย่อยเนี่ยเราจะได้หนังได้อะไรมาตั้งขายเนี่ยรวมๆเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะเมื่อก่อนนะก็เอามาโยนที่ยูกินะครับแต่ตอนนี้นะเราจะเอาไปต่อยอดนะครับธุรกิจใบบวกของเรานะ กำลังจะเริ่มทำเริ่มทำธุรกิจใบบวกเนี่ยเออเราก็ต้องหาพวก หนังอะไรเงี้ยสายฟ้าอะไรเงี้ยเออไปสต็อกไปตุนไว้ก่อนนะแล้วก็จะเอาไปย่อยนะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์โกดังนะครับเคลียร์ของเข้าโกดังนิดนึงนี่ครับ นี่นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ของเข้าโกโกดังก่อนนะ นี่ โอเคครับซึ่งเงินตอนนี้นะก็ได้แคปเงินทั้งสามตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราลงเนี่ยหกสิบตาเนี่ยสำหรับ Subway เนี่ยเราจะได้กำไรหรือว่าได้เงินมากี่บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป ลงกันเลยนะ นี่ครับสำหรับการลง Subway เนี่ยมัน ถ้าเกิดว่าเรา drop ใบบวกนะครับแค่ใบเดียวเนี่ยมันก็กำไรแล้วนะแล้ว Subway เนี่ยโอกาสในการ drop ใบบวกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะการลง Subway มาใกล้เปิด E ก่อนเลย เราก็พยายาม E นะครับเพื่อให้มันจบไวนะพยายามเติมยาแล้วก็ E นี่ครับเราพยายามเก็บของทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างคือเงินนะ ตอนนี้เราคือวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ นี่ โอ้โหมันจับ double เหรอมันจับ double เหรอ นี่ อ่ะโอเค เนี่ยพยายามกดยานะครับเพื่อให้จบไวที่สุดนะ เพื่อนๆหลายคนถามนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปโยนยูกิหรือว่าเอาไปย่อยนะครับอันอาจจะเป็นแค่นะหลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าระหว่างโยนยูกิกับเอาไปย่อยแล้วได้เป็นใบบวกเอ้ยได้เป็นหนังแล้วได้เป็นสายฟ้าเอามาขายเนี่ย อันไหนมันกำไรเยอะกว่านะครับก็ต้องขอบอกเลยว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าเกิดโยนยูกิเนี่ยเราจะได้ความไวนะครับคือเราไม่ต้องเสียเวลาไปย่อยนะแต่ความคิดส่วนตัวน็อตนะถ้าเกิดเราเอาไปย่อยนะครับเราจะได้ เงินได้กำไรเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าเพราะว่าช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใบแรอย่างเงี้ยราคาก็ก็ค่อนข้างสูงนะครับ อืมแล้วส่วนตัวเนี่ยเราจะทำธุรกิจใบบวกด้วยเราจะขายใบบวกด้วยตอนนี้เราก็ เอาไปย่อยนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะย่อยให้ดูกันด้วยเดี๋ยวจะสรุปให้ดูกันท้ายคลิปนะครับว่าได้หนังได้สายฟ้าอะไรมาเท่าไหร่และได้เงิน M ได้ไอเทมที่สามารถเอามาขายได้นะครับเท่าไหร่นะ นี่ครับจังหวะนี้นี่ครับปาดหมดเลย นี่เกือบหมดนะเหลือตัวเดียวแล้วก็เว้นไว้ก่อนครับเดินเก็บไอเทมสักนิดนึงนะฮะ เราจะไม่ตกไอเทมนะครับเราจะไม่ตกไอเทมเลยเราจะเก็บหมดเลยฮะ นี่ครับ เตะไป นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เคยเล่นเกม Zone Four อะไรยังไงตอนนี้ก็สามารถกลับมาเล่นได้นะครับกลับมาหาเงิน M ขายเงิน M อะไรกันได้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย เออใครที่เลิกไปอะไรเงี้ยน็อตก็มีหลายช่วงครับที่หยุดหยุดพักๆไปช่วงนี้ก็กลับมาเล่นนะครับ ช่วงนี้ราคา M ก็ แซด เอ็ม รับ M ละสิบเก้าบาทครับช่วงนี้ แซด เอ็ม รับ M ละสิบเก้าขาย M ยี่สิบสี่ครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาฟาร์มอยากมาหาเงินอะไรในเกม Zone Four ทำธุรกิจอะไรในเกม Zone Four นะครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆก็กลับมาเล่นกันได้นะครับ นี่ เมื่อก่อนส่วนตัวน็อตเนี่ยน็อตทำของมาอยากวอนะเว้ยว่าจะใช้วอแต่ว่าส่วนตัวพอเล่นเอาจริงๆเวลาว่างเราอ่ะมันไม่ตรงกับเวลาวอทุกคนเออเวลาวอปุ๊บเราไม่ว่างเงี้ยเออก็ เกรงใจน้องในกิลเขาด้วยอะไรด้วยครับก็เลยว่าขายของทิ้งไปตอนนี้ก็ยังมีเหลือของฝั่งแคสนะ ก็กำลังโละของฝั่งแคสด้วย หาเงิน M มาทำคอนเทนต์ดีกว่าทำคอนเทนต์ทำแบบว่าธุรกิจวัยรุ่นสร้างตัวเออ เผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับเพราะ Zone Four ตอนนี้นะฮะมันไม่ใช่เกมต่อสู้ครับมันเป็นเกมขายของนะเกมทำธุรกิจกัน โอ้ยลืมพูดมากลืมกดยาเลย ปาดไปก่อน ใบบวกไม่ drop เลยทุกคน เอ้ย ไอ้ใยนี่นี่เตะแม่งเลยนี่เตะแม่งเลย เฮ้ยเวลาสองนาทีกว่านะไม่ไวนะถือว่าช้านะ ติดโม้ไง พอติดโม้เราก็จะแบบว่าฝีมือหายครับโดนมอนตีเลือดไปครึ่งหลอดแล้วนะ นี่ครับสำหรับการ E นะ เดินไปนี่ครับ รอบอสบินแล้วก็ E แม่งกลางอากาศเลย นี่ครับ นี่ อ่ะ แล้วก็เราก็จะกดชุบเพื่อนมาด้วยนะครับ นี่กดชุบเพื่อนมาเพื่อเราจะได้ไอเทมหลังจบดันนะ ไม่ว่าจะเป็นขอบเขียวขอบฟ้าพวกเนี้ย เออ เราก็กดชุบเลย นี่ครับ เวลาจบบอสนะ จะได้เงินเซนมาอีก ห้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ นี่ต่อไปก็จะเจอโจ๊ก นี่ได้ขอบขาวนะ เนี่ยเราจะเอาพวกขอบพวกนี้เดี๋ยวไปย่อยด้วย นี่ครับ ตอนนี้นะฮะ เรามีเงิน M ในตัวนี้นะ ตัว ตัวที่เราเล่นนะ ตัวซามูไรเนี่ยมีเงินอยู่ สี่สิบเก้า เอ็ม เกือบ ห้าสิบ เอ็ม แล้ว ตัวไก่ไก่ของน็อตเนี่ย อีกสองตัวเนี่ย รวมๆกันก็ สิบ เอ็ม ครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ หกสิบ เอ็ม นะ เราจะมาทำธุรกิจวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งร้อย เอ็ม นะ เดี๋ยวมาดูกันเราจะใช้เวลากี่วันนะครับ นี่นะ เมื่อกี้ก็ drop ได้ขอบฟ้ามาอีกนะ นี่ นี่ครับ เวลาจบโจ๊กนะครับ เราก็จะได้เงินเซนอีก เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง เซน ได้ทั้งสามตัวละครเลยนะ ตาหนึ่งก็รวมๆก็ได้ สามหมื่น สี่หมื่น เอ้ย สี่หมื่น ห้าหมื่น เซนได้เลยนะ อืม ประมาณนี้ อ่า นี่ครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ เวลาเราได้ของพวกนี้นะ ถ้าเกิดเรามาขายยูกินะ เดี๋ยวให้ดูราคาขายยูกิก่อน นี่ครับ ถ้าเกิดเรามาขายยูกินะครับ เราก็จะได้ นี่ครับ ขอบขาวเราจะได้แค่ สี่ร้อยหกสิบ นะ ประมาณบางชิ้นก็ เจ็ดร้อย แล้วส่วนนี้ครับ ขอบฟ้าก็ได้ประมาณ หกพัน นะ อ่ะ ส่วนตัวถ้าเกิดเราไปย่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปย่อยกันให้ดูกันก่อนนะ เอาไปย่อยให้ดูกันก่อนเลย นี่ครับ ถ้าเกิดเราไปย่อยเนี่ย มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค นี่ครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ถือว่าเจ๊งนะ ขาดทุนนะเนี่ย โอเค ขอบฟ้า อ่า เรดนี่เราจะไม่รู้ราคาเลย ไม่ได้เช็คราคา แต่น่าจะประมาณนี่ครับ ประมาณ ห้าหกพัน เหมือนกัน ไอ้นี่โอ้โหขาดทุนว่ะ อ่ะ รอบนี้โอเคครับ เดี๋ยวน็อตขออนุญาตนะทุกคนนะ ลงให้ครบ หกสิบ ตากันก่อนดีกว่า อืม ลงให้หมดบัตรเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เราได้ อ่า พวกไอเทม พวกเนี้ยเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ได้เงิน เอ็ม เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวน็อตจะไปสรุป ให้ดูตอนจบเลย เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการลงค่อนข้างนานเลยนะ หกสิบ ตาเนี่ย โอเค ขออนุญาตลงก่อนนะครับ ไป โอเคครับทุกคนก็ตัดมา หลังฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ subway หกสิบ ใบนะโอเคนะครับ ก็ได้เงินได้ไอเทมมาเพียบเลยนะครับน็อตก็เอาไอเทมอะไรนี้เอาแค่นะลูกแก้วอะไรก็เอาไป ย่อยมาเป็นสล็อตเรียบร้อยแล้วนะครับไอเทมก็รวมให้เรียบร้อยแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวน็อตจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับจากการฟาร์มเงินนะครับเอ้ยจากการฟาร์ม subway หกสิบ ใบนะ เริ่มจากเงิน M นะครับเงิน M ตัวหลักนะตัวหลักที่เราใช้ลงดันเนี่ย ได้เงินมา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหก เซนครับผม ส่วนนี้ครับตัวไก่ตัวนี้นะตัวไก่ตัวนี้นะครับได้เงินมา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ เซนนะครับ ส่วนตัวไก่อีกตัวนะครับก็จะได้เงินมา เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนนะครับ รวมเงิน M ทั้งสามตัวเนี่ย เราจะได้เงินนะครับรวมทั้งหมดนะครับ สามล้านเจ็ดพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนหรือว่าได้ประมาณ สาม เอ็ม นั่นเองนะครับทุกคนนี่เรายังไม่รวมไอเทมนะเฉพาะเงิน M นะครับได้มา สาม เอ็ม ประมาณ สาม เอ็ม นะ โอเคครับเดี๋ยวน็อตก็จะมา นี่ครับรวมราคาไอเทมให้นะเดี๋ยวเราจะมาส่องไอเทมกันนะครับว่า ไอเทมที่เราได้มาเนี่ยมัน มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ โอเคทุกคนหลังจากที่เราขายไอเทมนะครับเราก็จะได้นะครับเป็น เงินเซนมานะครับอีก สองล้านเจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ะถ้าเกิดรวมกับเงิน M ที่เราได้นะครับรวมๆก็ประมาณ ห้า ล้านนะฮะ ห้าล้านเจ็ดแสนกับอีกนิดๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเลขสรุปให้แบบว่าที่มันเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ถ้าเกิดเราตั้งขายไอเทมก็จะได้ประมาณนี้เลยสำหรับการลง subway หกสิบ ใบสำหรับการฟาร์มสามจอนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ